ใครจะไปยกมือขึ้น
อ่ะก็ต้องกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะวันนี้ก็มาอยู่กับผมบอสอีกแล้วนะวันนี้ผมมาซาโลโป ตัวนี้ครับ นี่ครับ นะครับ อ่ะ ให้ เดี๋ยว เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับโปอ่ะ นี่ นี่ นี่ครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ อันนี้แก้หลุดแล้วนะครับ ให้เรากดสีส้มๆครับให้กดดาวน์โหลดแล้วก็มาวางไว้เดสก์ท็อป อ่ะ ต้องใช้ ไอ ดี ไก่เล่นนะครับ ใช้ ไอ ดี ไก่เล่นให้สมัครก่อนนะครับ ให้สมัครแบบนี้ครับ สมัครก่อนนะครับ อ่ะ อ่ะถ้าสมัครแล้วก็เข้า ไอ ดี ไปเลย แล้วก็ให้ปิดแอนตี้ไวรัส แล้วก็ให้กดรัน แล้วก็กดเข้า พี บี นะครับ นี่ครับ เนี่ย ผมจะตัดตอนที่มัน เข้า พี บี ก่อนนะครับ โอเคครับผมเข้า พี บี แล้วนะครับ ต่อจะเข้านะอ่าดูครับฟังก์ชัน เยอะนะครับ เออบางฟังก์ชันก็ไม่ติดนะครับบางฟังก์ชันไม่ติด เช่นแสดงตัวการ์ตูน โอ บี Server แล้วก็ กระสุนไม่จำกัดแม็ก แรงดีด ยิงเป็นสี่ก็ ติดอยู่นะปกติ ตกจากที่สูงเลือดไม่หลุดก็ไม่รู้นะครับลองไปใช้ดูกันนะครับ อมตะอย่าไปใช้นะครับอย่าจะโดน ไอ ดี ถูกระงับนะครับ อ่า ระบะระเบิดตายยกแมปอย่าไปใช้ ฟันไกลกับฟันรัวใช้ กระโดดรัว กระโดดรัวนี้เดี๋ยวผมสอนใช้กันนะ เดี๋ยวผมสอนใช้ เชี่ย โอเคครับ โอเคครับให้ตั้งชื่อนะครับ ชื่ออะไรก็ได้นะ เดี๋ยวผมชื่อ เฮีย โอเคนะครับ ชื่อเทปสตาร์ เชิญกลัวเลยนักหนา เนี่ย ปิดเพลงก่อนนะครับสัก โอเค นะครับ อ่ะกด ไม่กด <laughs> กูออกเลยสัตว์ เออกระโดดรัวนี้เดี๋ยวผมสอนใช้นะครับ ไม่หลุดแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับไม่หลุดแน่นอน รอสักครู่นะ ครั้งหนึ่ง คีย์บอร์ดนี้ได้ทำการเปลี่ยนแล้วนะครับ และไมค์ด้วยนะครับทำการเปลี่ยนแล้ว โอเคนะครับ ให้เรากด spacebar นะครับ ให้กดค้างไว้นะครับให้กดค้างเดินกลางอากาศก็ เออคือ อันนึงครับให้ใช้เลื่อนมาให้เราเดินปุ๊บปุ๊บปุ๊บเห็นปะ จะลอยนะครับ ออมยศ ออมยศก็ไม่มีอะไรนะ เออแฮกปืนด่านนี้ เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว อ่ะเอามาตั้ง ต้องใช้ด้านเอ้ยต้องใช้เซิร์ฟ หลุดแล้วเออ หลุดแล้ว คลิปนี้ขอตัว ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย